นี่ครับดาวเด่นข้างฝ่ายตัวหนึ่งนะครับของเจ้า SK ห้าสองศูนย์ นะครับ
มดแดง
เจ้ามดแดงนะครับผมเรียกว่าไอ้มดแดงคุณนาคุณตานะครับลูกเต็มบ้านหลานหลานเต็มเมืองอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ SK ห้าสองศูนย์
คงพ่อทราบกันดีนะครับเพราะว่าเป็นดาวข้างฟ้าเราว่าได้นะครับหรือว่าเขาผมจะย่องของผมเกินไปกับว่ารู้นะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเข้าตลาดนัดของรู้ดีครับ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองจุดเด่นของเขานะครับที่เด่นเด่นที่สุดเลยคือเรื่องสีนะครับ
เรื่องสี
เรื่องสีนะครับที่เด่นที่สุดเลยครับกล้าการันตีได้เลยครับ ตัวนี้นะครับ
นี่ครับให้มันว่าให้ลูกสีแดงนะครับแดงจนแสบตานะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่ง
เพราะว่าลูกอีสานเขาบ้านเขานี่ถือว่าแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะครับ
แมนครับสีแดงนะครับยังมียังเป็นอิทธิพลในการตัดสินใจในการเลือกซื้อมั่วเพิ่นว่าจะถือจะแพงกระแดงไว้ก่อนเพิ่นว่านะครับ
ครับ ครับ แล้วก็เรื่องกระดูกก็บ่ถึงกับใหญ่หลีแต่ว่าก็ใส่ได้นะครับเรื่องหนังเนื้อหนังนะครับได้เห็นเคยเห็นผลงานแล้วน่าจะรู้ดีนะครับ ว่างวดตัวนี้ให้ลูกแบบใดนะครับ
อายุจักปีผมตัวนี้เจ้า
ตัวนี้ตัวนี้เขาแปดปีนะครับเจ็ดปีก็แปดปี
อายุจะเข้าแปดปีแล้วครับตัวนี้คือแต่ว่าผลงานแล้วก็การรีดน้ำเชื้อยังให้น้ำเชื้อดีนะครับ
ครับผมฮะ ครับน้ำเชื่อดีมากเลยครับตอนนี้นะครับผู้ใด
น้ำเชื้อเนี่ย
ผู้ใดเอ่อสงสัยเรื่องน้ำเชื่อนะครับมีหลายคนที่ถามว่ามันยังมีชีวิตอยู่บ่นะครับหรือว่าน้ำเชื่อมันใส่ได้บ่นะครับ เขามาเบิ้งวันชาติฟาร์มเลยนะครับเขาเขาเบิ้งทั้ง เฟซก็ได้นะครับศูนย์รีดมาตรฐานวันชาติฟาร์มนะครับเขาจะมีมีซองให้เบิ้งตลอดนะครับตัวนี้นะครับเขาดูได้นะครับหรือผู้ใดสงสัยก็โทรมาทางฟาร์มได้นะครับทางเขาจะส่งส่งการวิ่งน้ำเชื่อยังไปให้เบิ้งนะครับตัวนี้นะครับเขากล้าการันตีนะครับตัวนี้แข็งแรงดีมากนะครับน้ำเชื่อนะครับ
นี่ครับนี่คือตัวจริงนะครับของเจ้า ไอ้มดแดงนะครับ SK ห้าสองศูนย์ นะครับ SK ห้าสองศูนย์ อายุจะเข้าแปดปีแล้วนะครับลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับนี่คือ เจ้า SK ห้าสองศูนย์ นะครับนี่คือตัวจริงนะครับที่ผมเนี่ยมาถ่ายทำนะครับช่องลูกข้าวเหนียวสายอีสานนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับได้มาเบิ่งวันชาติฟาร์มนะครับแล้วก็ของวัวของเสี่ยตู่เพิ่นนะครับของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับที่เพิ่นเอามาไว้นะครับที่ศูนย์รีดน้ำเชื้อนี่นะครับเป็นศูนย์รีดน้ำเชื้อได้มาตรฐานนะครับน้ำเชื้อทุกหลอดนะครับได้รับมาตรฐานนะครับ น้ำเชื้อทุกหลอดนะครับได้มาตรฐานของกรมปศุสัตว์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่เอาไปผสมหรือว่าหมอท่านใดนะครับหมอผสมพันธุ์นะครับก็ สหูดีนะครับว่า SK ห้าสองศูนย์เนี่ยให้ลูกดีนะครับผลงานดีนะครับอายุจะเข้าแปดปีแล้วนะครับน้ำเชื้อหลอดจักบาทครับผม
โดนละลอยให้เก่านะครับ
นะครับหลอดละร้อยคือกันนะครับ
บ่เคย บ่เคยขึ้นนะครับ
หลอดละร้อยถ้าเป็นชุดนะครับผมถ้าเป็นชุดสำหรับหมอผสมเทียม
แต่เริ่มต้น พันหนึ่งอะครับ
พันหนึ่งจักหลอดครับผมพันหนึ่ง
อ่าตอนนี้ก็สิบสองสิบสามหลอดนะครับแต่ถ้าพื้นที่นะครับมาไกลเขาก็แถมนะครับ
นะครับ นะครับ
ก็ไม่ตายตัวเท่านั้นนะครับคือการขายของเขานี่ก็คือบอกยังไงถ้ามาไกลมาอยู่หน้าฟาร์มก็อาจจะได้ราคาหนึ่งเขาไปส่งให้
เป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมจาก อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผมอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ตัว ที่เด็ดนะครับของฟาร์มเพิ่นเลยนะครับเพิ่นก็อยากจะแนะนำนะครับผม นี่นะครับให้น้องแนะนำนะครับตัวนี้ชื่อว่าจังไดก็ครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
เอส เค ห้าสองศูนย์ครับผม
SK ห้าสอง ศูนย์นะครับซื้อว่าจังไดก็ครับ
มดแดงครับผม
ไอ้มดแดงนะครับ SK ห้าสองศูนย์ นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดที่เคยเบิ่งช่องลูกคนเดียวใช้สารนะครับที่เห็นผลงานของเพิ่นนะครับลูกผสมที่ไปขายน้ำตลาดนะครับหรือว่าบ้านเฮาเอาไปผสมนะครับกับสีงามนะครับผมอายุหลายไปแล้วครับ
หกปีครับ
หกปีนะครับผมจุดเด่นของเพิ่นคืออะไรก็อธิบาย
สีครับ
สีใช่ไหมครับการให้ลูกเลยครับ
ครับ การให้ลูกก็สีคือตัวของเขานี่แหละครับ
คือการให้ลูกเก็บสีเนียนเห็นไหมครับ
ครับผม
เก็บสีแม่ด่างเนียนเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ
ดีนะยังพี่ๆนะน้องก็ยังดีนะที่เขาเห็นด้วย
โอเคนะครับ ไปที่นี่ว่าราคาน้ำเชื่อนะครับหา เอฟ ซี สี่เบื้องแล้วอยากได้น้ำเชื่อนะครับน้ำเชื่อราคาเท่าไหร่ก็ครับ
โลละร้อยครับ แต่ถ้าเป็นชุดก็สิบแถมห้าหลอด
โดด อ๋อซื้อสิบแถมหานะครับถ้าซื้อเป็นโดกับโดดอร่อยนะครับ
ครับผมด้านน้ำเชื้อนี่ผ่านศูนย์รีดมาตรฐานครับ
กัน นะครับ อ่าน้ำเชื่อผ่านศูนย์รีดมาตรฐานนะครับศูนย์รีดอยู่ไสก็ครับ
อยู่ท่าพระครับผม
อ่านี่นะครับยูทาพระนะครับเดี๋ยวบาวาที่มีโอกาสนะครับกติภา เอฟ ซี ช่องลูกขเหนียวเสสารนะครับไปเยี่ยมชมนะครับศูนย์รีดน้ำเชื่อเพิ่นนะครับยูทาพระขอนแก่นนะครับผม นะครับ เอางามเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ SK ห้าสองศูนย์ นะครับการให้ลูกนะครับเนี่ยนะครับ นี่เป็นผลงานเด่นๆนะ
มาแล้วช่วยเลยค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นรุ่นแรกเกิดถึงหกเดือนเพศเมียสีแดงนะครับขอให้ท่านนำวัวทุกรุ่นมาที่สนามได้นะครับเพศเมียสีแดงนะครับ
เอาเบิ่งตัวต่อไปของฟาร์มเพิ่นนะครับ
เพศเมียนะคะสีแดงนะคะทุกรุ่น
นี่นะครับของ เสียตูเพิ่นนะครับ
เข้าสู่สนามได้เลยค่ะเพศเมียสีแดงทุกรุ่นนะคะ
เอานะครับ เดี๋ยวให้ เสียเพิ่นแนะนำนะครับตัวนี้เป็นเสือจังไดครับเสียครับ
ทุกรุ่นนะคะเข้าสู่สนามได้เลยค่ะ
ตัวนี้ไอ้ซีวายศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่นะครับพี่น้องอายุหลายไปไหนแล้วครับซี
ครับ อายุสามปีกว่าครับ
วาย อ่านะครับเดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับ
เพศเมียสีแดงทุกรุ่น
เบิ่งนะครับ นี่นะครับ
นะคะทุกรุ่นนะคะเข้าสู่สนามได้เลย
ซีวาย ศูนย์เก้าหกนะครับ อันนี้ก็เป็นพอเด็ดนะครับของเพื่อนนะครับ
ทุกรุ่น
นะครับซื้อไว้ได้ครับ
ไอ้โมเดลครับ
มด X นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับผม
ลูกเพื่อนนอนครับ
นี่ อ่านี่ครับลูกว่านอนนะครับ แม่เพื่อนเลยครับ
เนี่ย
สีรุ่นไหนแรกเกิดถึงหกเดือนเบอร์ไหน
ที่ไว้เป็นนอกครับ
อ๋อแม่สายสายซีวายนะครับ
เบอร์สองเข้าหลักเลยมาแล้วเข้าหลักเลยย้ายไปที่ไหนก่อน
นะครับ อายุ จะปีแล้วครับ
สามปีนี่ครับ
สามปีนิดๆนะครับอ่าจุดเด่นของเพื่อนขึ้นไหนครับของตัวนี้นะครับ
เนื้อหนังครับเนื้อหนังเนื้อหนัง
เนื้อแล้วกันนะครับการให้เนื้อนะครับ
ตัวนี้กำลังเป็นพระเอกของฟาร์มครับ
นี่นะครับเพิ่นว่าเป็นพระเอกของฟาร์มเลยนะครับการให้เนื้อ นะครับ
เดือนนะครับ
จุดเด่นของคนคือเนื้อหนังนะครับ
น้องหญิงนะครับเบอร์หนึ่งคำแพงเบอร์สองนะครับ
การให้ลูกเป็นยังไงครับ
ก็ในโลกกินเนื้อหนังหลายเน้นสีอะเม็ดสีดีครับ
เชิญที่น้องหญิงนะครับนำวัวสู่สนามด้วยครับ
อืมนี่นะครับเม็ดสีดีนะครับเป็นไฮไลท์นะครับการเก็บสี
น้องหญิงจากอนุชาบ้านแพทย์นะครับ
นะครับของลูกนะครับ
น้องสาวน้อยมาตัวนะคะ
เปอร์เซ็นต์การให้ลูกเลยครับตัวแม่กับตัวผู้ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์
โอ้นี่ว่าได้เก็บข้อมูลเลย
อ๋อเพิ่นมาได้เชื่อ นะครับ
เพราะว่าถ้าว่าไปหลายก็คือย่องห้วยของ
อ่านี่นะครับเพิ่นว่าแล้ว
<laughs> มันต้องเป็นกลางนะครับตัวนี้
แต่บอกไปหลายทางการเพิ่นว่าเพิ่นได้เก็บข้อมูลนะครับแต่ว่า
ครับผมเฮาว่าของแม่หลายตัวนี้หลายนะครับผม
ตามที่เอ่อ ครับตามที่เห็นออกมาก็คือการเก็บสีให้เพิ่นเนียนเพิ่นว่าครับ
ครับผม
ราคาน้ำเชื่อนะครับ
โดนละร้อยครับ
ราคาน้ำเชื่อโดสละร้อยนะครับผม
คือเกษตรกรสัมผัสได้ครับ
อ่านี่ครับราคาเกษตรกรสัมปทานครับโดสละร้อยนะครับ
นี่พี่ตูมาคนนี้ค่ะพี่ค่ะ
พอดีแม่ดีครับ
นี่นะครับ สายพอดีแม่ดีนะลูก
ได้รับรองประกันว่าตัวนี้ว่าติดสายไอ้ กรมอะ
อืม
พอนอกแม่นอกนะฮะ
พอนอกแม่นอกนะครับ
คือเขา เขาก็อยากคุยหลายว่าของเขาดีอย่างนั้นทั้งสี่นะครับพ่อแม่พี่น้องวัดเอาเองอะ
ครับ
อ่ะรุ่นหนึ่งพร้อมแล้วนะคะ
เอาพี่น้องอยากได้ก็ลองมาเอาน้ำเชื่อไปวัดเบิ้งนะครับเนี่ยเพิ่น
น้องหญิง
ก็ว่านะครับ
เขาไปคุยว่างัวเขาเป็นสุดยอดงัวอย่างงัวนะครับ
พร้อมด้วย เบอร์
เอา
แต่เบิ่งผลงานเอานะฮะ
สอง
นี่ครับต้องเบิ่งผลงานนะครับ
วัวจาก
แม่น
แต่ที่
อยุธยาบ้านแพทย์
เอสเคห้าสองศูนย์นะครับพี่น้อง
มาเจอ
ดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับร้อยเอ็ดสารคามอุบลนะครับ
วัว สารคาม
ครับตัวนี้กำลังเป็นตัวพระเอก
เห็น นี่เห็นตัวพระเอกนะครับ
เสริมครับ
ไปตามนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กำลังเด่นขึ้น
ซี วายศูนย์เก้าหก
รุ่นอื่นไปอยู่ข้างๆเราส่งได้เลยค่ะเดี๋ยวรอเรียกนะคะ
มานะครับซี วายศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้อง เอานี่นะครับ
วัวไม่ตัวค่ะอยู่ไม่ได้เลย
เบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก็ครับเสียครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
ไก่ชนะนะคะพี่บัว
สองหกหนึ่ง
ห้าห้าสองเก้าครับ
ห้าห้าสองเก้านะครับผู้ใดสนใจอยากได้น้ำเชื่อนะครับจากฟาร์มของเพื่อนลองติดต่อมาได้
ครับ คือคือ
รุ่น
นะครับ
คืองัวเขานี่รีดผ่านศูนย์มาตรฐานนะครับ
อื่นมาก่อนเลยนะคะมาเข้ามาข้างในเลยค่ะ
อ่าครับผม
รับรองโดยกรมปศุสัตว์นะครับตัว
เดี๋ยวเรา ขอ
ครับผม
ทุกตัวตรวจเลือดตรวจโครโมโซมเรียบร้อยครับตัวนี้เขาไม่ได้รีดเถื่อนนะครับ
สองตัวนี้ก่อน
ครับผม
ที่คุยคุยบางตัวอาจจะรีดเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยไอ้เขาก็บ่ได้ในตัวนั้นนะครับ
ครับผม อ๋อนี่นะครับเพิ่นมีศูนย์ถ้ามี
บอกเลยว่าเขารีดถือกรม เครื่องเครื่องที่เขาใส่รีดนี่คือมีเครื่องเดียวในประเทศไทยเครื่องของเอกชนนะครับ
ครับผม
สามล้านกว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผมนี่นะครับ
ครับ
เพิ่นมีโอกาสแต่ว่าว่าที่พาพี่น้องไปเบิ้งนะครับศูนย์รีดของเพิ่นนะครับ
ครับ
ศูนย์รีดอยู่ทางไหนก็ครับ
ตรงเข้ามาทางนี้เลยไปดู
ศูนย์รีดของไอ้ศูนย์มาตรฐานเขาอยู่ไอ้ช่วงระหว่างเส้นทางโกสุมท่าพระนะครับ
เดี๋ยวเดินตรงมาเลยค่ะตรงนั้นเดี๋ยวเขาให้วัวเดินกันเร็ว
โกสุมทาพระนะครับ
วันชาติฟาร์มนะครับ
มาเร็วมาเร็วเข้าในมาเลยค่ะ
นี่นะครับวันชาติฟาร์ม
เขาเพิ่งลงเครื่องประมาณไอ้ไม่นะครับสามล้านกว่าบาทนะครับ
เข้ามามาก่อนเข้ามาเลยทั้งสองตัวนะคะ
งวดทุกตัวก็อยู่ประจำอยู่ศูนย์รีดนะครับ
มาเร็วลูก
แม่นครับคือเขาบ่ได้
นี่นะครับอยากเบิ้งตัวจริงนะครับต้องไปเบิ้งที่ศูนย์รีดแต่ว่าพออยู่ฟาร์มเพิ่นไม่ได้เอาไว้แล้วนะครับ
คือแม่นครับ คือฟาร์มเขาบ่ได้คุยว่างัวเขาดีจังซั่นจังซี่นะครับต้องมาวัดด้วยผลงานกันเองนะครับ
ก็ไปประจำ นะครับ อ๋อ
ตัวนี้เพราะว่าถ้าเขารีดเขาก็รู้ว่ามันมัน
เอา
ไปเลยไปเลย
ผ่านรีดผ่านศูนย์ถูกต้องตามตามกฎหมายถูกต้องตามกรมปศุสัตว์เขารับรองนะฮะ ตัวนี้นะครับ
ครับผม เอาครับ
คือคือพี่น้องเกษตรกรใส่แล้วก็มั่นใจได้คือว่าบ่ต้องไปพะวงว่าต้องมีแท้งติดต่อมีโรคนั้นโรคนี้นะฮะตัวนี้
ครับผม
คือเขาตรวจผ่านศูนย์มาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เขาบ่ได้คุยว่า
ครับผม
เป็นตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้เก่งจังซั่นจังซี่นะฮะอันนี้พี่น้องมาเบิ่งเอาด้วยสายตาตัวเองนะครับ
ครับผม นี่นะครับชมตัวจริงได้นะครับ
ครับผม
ไปเบิ่งชม
คืองัวประมาณมันก็เก่งทุกตัวแล้วครับแต่ผลงานออกมาบวกมาแล้วนี่เป็นจังไดนะฮะตัวนี้ก็มาเบิ่งเอาเองนะครับ
นะครับ วันนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า ครับผมนี่ครับตัวจริงพามาเบิ่งแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอา
พี่ตัวที่พี่ใส่หมวกรุ่นเหลืองหลบก่อนนะคะหลบก่อนนิดนึงหลบก่อนค่ะ
นะครับพี่น้องเบิ่งนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ช่องลูกคนนี้เชี่ยวชาญก็ต้องขอบคุณนะครับโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมที่ให้โอกาสนะครับพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ้งหัวพ่อพันธุ์งามๆนะครับผม
ครับผม ครับขอบคุณ เดี๋ยวมื้อหลังจะพาไปเที่ยวชมศูนย์มาตรฐาน
แล้วก็สิไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ฟาร์มนะครับเพิ่นว่ามีพี่น้องนะครับอยากได้งัวลูกผสมอยู่ฟาร์มเพิ่นก็หลายนะครับ
ครับหลายหลายครับ
หลายนะครับลูกผสมนะครับที่ราคาพี่น้อง
เพราะเขาเป็นเจ้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอยู่แล้วเขาก็ส่งเสริมพวกนี้นะครับ
อ่า ครับผมนี่นะครับเสี่ยตู่เพิ่นเป็นเจ้าของตลาดนัดนะครับโคกระบือบ้านหันนะครับผมนี่ครับตัวจริงเสียงจริงนะครับผมเพิ่นมีงัวลูกผสมนะครับไทยบ้านเฮาอยากได้ในราคาบ่ต้องไปเด่นถึงขนาดเลือดร้อยนะครับ
เขาก็ต้อง ครับครับก็ต้องไป
อยู่ฟาร์มเพิ่นเลือดผสมก็มีนะครับ
ก็ต้องไปราคาคุยอย่างนั้นทั้งสี่ไปเบิ่งเลยตัวจริงเลยครับตัวนี้
อ่า นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวมีโอกาสว่าว่าที่จะพาพี่น้องไปเบิ้งเปิดราคางัว
ครับ
อ่าฟาร์มเพิ่นนะครับนะครับลูกผสมงามๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ละเอียดละอ่อนนะคะ
เขาเบิ่งนะครับ พอพันธุ์นะครับพระเอกประจำฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับ
ดาวข้างฟ้าครับผม
ดาวข้างฟ้านะพอเนาะนะครับคือว่าผู้ใดกับหูจักนะครับลูกเคเคหาสองศูนย์ครับลูกไอ้มดแดงครับพี่น้องนะครับผมผมหมูหันดวงหันกับผสมไว้ปีใหม่นะครับผสมไว้ทั้งหมดสิบตัวครับพี่น้อง ตัวนี้แหละครับเพราะว่าผมกับมักแห้งพี่น้องให้ลูกดีครับลูกแต่ละตัวไม่ต้องห่วงนะพี่น้องแดงนะครับแดงหนังย่นนะครับบางหันพ่อหนูนะครับเล่าไปประกวดนะครับก็เป็นนั่นลูกเอเคสองศูนย์ก็ได้ได้เป็นงวดผสมที่ได้รางวัลพี่น้องนะครับนะครับก็ถือว่างามครับตัวนี้นะครับ SK ห้าสองศูนย์นะครับพอดีมันอาจจะมีแสงในจังน้อยครับพี่น้องนะแต่ว่าก็ให้เบิ่งคักๆครับ ถือว่าโครงสร้างนี่ว่าครับเพื่อเอิญว่าแดงเป็นบักขามพ่อนี่ครับ คือสี
ตัวนี้ว่าต้องบรรยายหลายครับตัวนี้ลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมืองนะครับตัวนี้
ครับตัวนี้ไม่ต้องบรรยายหลายนะพอเนาะ
ครับผม
ลูกเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะครับคือว่าไงว่าแดงคักแดงเนี่ยพี่น้องแดงเป็นบักขามตัวนี้นะครับลูกออกมาดีคักพี่น้องนะครับหมูหันมักนะครับเอาใส่ลูกงอเจ้าของเลย
ครับ เอส เค ห้าสองศูนย์นี่แหละครับตัวนี้
เอาพอลองกันบรรยายเบิ่งขอดีนะพอวันนี้เจ้าของว่าลองบรรยายให้ฟังหนะครับ
พอดีนะครับสรรพคุณของ เอส เค ห้าสองศูนย์ตัวนี้นะครับผมมั่นใจในเรื่องสีนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับผมมั่นใจเลยนะครับสำหรับเรื่องสีนะครับแม่สีพอดีนะครับผมอยากแนะนำหมอหรือเกษตรกรนะครับว่าถ้าแม่ใดสีกึ่งกำกึ่งกลางๆนะครับหรือออกจะออกเหลือง
ครับ
หรือโบดหรือขาวนะครับผมอยากแนะนำใส่ตัวนี้ไปเลยครับ
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อดีสีดี
ครับ
ผมกล้าการันตีเลยครับคือยังงานประกวดสารคามเมื่อกี้นะครับลูกผสมนะครับผมกล้าท้าเลยว่างัวติดหนึ่งในสามเป็นลูกมดแดงสองโตนะครับที่หนึ่งลูกมดแดงที่สามลูกมดแดงนะครับ
ครับ ครับ
ระดับจังหวัดนะครับ
ครับ
แล้วที่สองนี่เป็นลูกเกมบอลนะครับ
ครับ
นะครับนี่แหละครับผมถึงกล้าการันตีว่าทุกปีที่จัดมานี่สองสามปีมานี่นะครับลูกมดแดงนี่ติดตลอดนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
ถึงกล้าการันตีว่าเรื่องสีนี่เส้นขนมกินได้ครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่แต่กับว่ามันว่ามันระดับเลยละครับว่ามันมันจะได้ทุกโตนะครับเดี๋ยวมันมาคือออกขาวก็มีคือออกลายก็มีนะครับตัวนี้มันพันธุกรรมเนี่ยเขาก็บ่กล้าว่าของเขายังไงล่ะขันนั่นขันนี่นะครับ
<laughs> ครับ ครับ
คือว่ามันก็มีสายเลือดทั้งพ่อทั้งแม่บวกกันแล้วมันออกมานี่คือเขาก็บ่สามารถที่จะชี้ชัดได้ว่าจะไปบ่งบอกเขียนได้ว่าให้มันออกกำหนดออกมาว่าสีนั่นสีนี่นะครับตัวนี้นะครับแต่ส่วนมากกระแดงนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับถ้าว่าผิดพลาดนะครับตัวนี้นะครับ
ครับพ่อ ครับ คือว่าไงว่าแดงทุกตัวแดงเส้นตัวนี้ครับผม
ครับ
พอผมก็ผมกับเส้นของพอกันกับเป็นสีแดงกันนะพ่อนะครับ
พอบ้านเขาตัวนี้ถือว่าแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับ
ครับก็ถือว่า
ยีไล่บ่งามก็ต้องแดงไว้ครับ
ครับเอาพ่อผมถามแนวตัวนี้มันเป็นลูกตัวใดครับพ่อ
ตัวนี้เป็นลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทั้งหนาอยู่ครับ
เอาสายพอสายพอครับเดี๋ยวคุณจะถามหาพ่อหาเมีย
ครับ นี่นะครับเป็นลูกในใบก็ที่ยังไงลูกพ่อเขา
เอสเค
ที่
สี่สามสี่
ครับแม่
แม่
เอสเค
เอส เคห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ด อ่า
แม่นบ่ครับ
แม่นครับเป็นงวดสายตระกูล เอส เค งวดตัวนี้มีความสามารถพิเศษถ้าไล่กันเรื่องสายพันธุ์ทั้งอ่า ไล่กันเรื่องสายพันธุ์ทั้งไอ้ ปศุสัตว์เขาจะบอกว่างวดนี้มันเป็นงวดคือเสี่ยงต่อการที่จะ เป็นพอพันธุ์นะครับคือเขาเฮ็ดอินบี inbreed ออกมานะครับแต่มันต้องบอกกันไปไกลนะครับเรื่องเรื่องการเฮ็ด inbreed ที่ยังนะครับคือคล้ายๆกับงัวเขาจะออกมาเฮ็ดเลือดชิดถ้าดีก็ดีไปเลยถ้าเสียก็เสียไปเลยนะครับ
ครับ ครับ
ในล้านในล้านตัวอาจจะมีแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับตัวนี้นะครับเพราะงั้นนะครับผมก็บ่กล้าจะบอกเป็นหลายเพราะผมเป็นนักวิชาการนะครับก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับการเฮ็ดอิน
ครับ ครับ
inbreed เฮ็ดอีหยังนะครับ นะครับเพราะว่า
อืมครับ
มันถึงมีความสามารถพิเศษที่จะสามารถผลิตลูกแดงได้หลาย
ครับ
นะครับนี่แหละครับก็ลองลองเบิ่งนะครับลองใส่บริการเบิ่งแต่ว่าผมว่าก็คงมีคนใส่มาหลายแหละสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าน่าจะเป็นดาวข้ามฟ้าแล้วสำหรับผมนะครับผมคิดว่านะครับ
ดาวข้างฟ้าเนาะพ่อ
ครับเพราะว่าน้ำเชื่อผมรีดมานี่ประมาณสี่ปีห้าปีแล้วบ่มีบ่มีเหลือติดถังนะครับบ่เป็นราคาคุยนะครับ
ครับ
กล้าการันตีนะครับลองมาคนอยู่บาทเบิ่งก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ
ครับ อ๋อ ครับพี่น้อง อันนี้คือผมกับใส่ครับ ผมใส่ทั้งหมดสิบตัวเลยครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่า นำเชื่อมาตรฐานพี่น้องนะครับ ให้ลูกดีพี่น้อง เพราะว่ามวยไม่ท้ายคลิปได้ละมองนะครับว่าตัวใดง่วงงานแดงๆนี่เป็นง่วงพอลูกตัวใดครับเขาบอกได้ว่า เอส เค ห้าสองศูนย์พี่น้องนะครับไอ้มดแดงหมดเลยครับ หนังหนาๆย่นๆหนูนี่ครับหนังหนาสายใหญ่พี่น้องนะครับก็ถือว่า ให้ลูกออกมาดีพี่น้องนะครับการันตีด้วยผลงานครับวันนี้ไม่ต้องว่าหลายครับตัวนี้นะครับ บอกแค่ว่าไอ้มดแดงเขาหูนะครับ ว่าเป็นให้ลูกดีครับพี่น้องนะครับก็ให้เบื้องน้ำตัวคักครับ เอาวันนี้พ่ออันตัวสุดท้ายแล้วพ่อยังที่ฝากถึงเกษตรกรนะว่าพ่อประเทศนี้
ครับ เอาสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมอยากฝากไว้นะครับว่าการผสมงัวนะครับต้องเบิ่งแม่งัวเฮานำนะครับบ่แม่นว่าออกมาแล้วจะได้ ได้ ดีทุกโตมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับตัวนี้ต้องเบิ่งพ่อเบิ่งแม่นะครับบ่แม่นว่า ไปซื้อน้ำเชื้อราคาหลายๆมาใส่ มันก็บ่แม่นดีเสมอไปนะครับนี่นะครับผมต้องบอกว่าให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เขาเบิ่งพันธุ์ประวัตินะครับว่ามันเป็นไดมาจั่งใดนะครับ
ครับ
นะครับตัวนี้นะครับเราก็อยากฝากไว้นะครับว่าอยากฝากพี่น้องเกษตรกรหรือหมอไว้นะครับว่าน้ำเชื่อของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับของผมเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมขายราคา นี่ทุกทุกโตนะครับราคาหนึ่งร้อยบาททุกโตนะครับ
ครับ
บางคนก็บอกว่าราคาคือถูกแต่ เอามันดีอยู่ผมว่าราคาร้อยเดียวนี่เอามาได้ใส่อย่างทำนองนี้นะครับกา
ครับ
ถ้ามีเวลานะครับตามงานประกวดที่ผมออกโชว์คือสอบถามได้นะครับว่าผมไปโชว์ผมมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
เราขอหรือเหรียญเละเซเหรียญไลน์นะครับขอเบิ้งใบเพชรดีกรีเบิ้งรูปตัวจริงเบิ้งรูปวิดีโอได้นะครับตัวนี้นะครับทุกโตนะครับของฟาร์มนะครับผมกล้าการันตีนะครับบ่แม่นเอาเขียนเขียนรูปมาหลอกพี่น้องนะครับ
ครับ
นะครับตัวนี้นะครับคือเฮาเฮา คือจุดขายของเฮานี่ตอนนี้นะครับคือผมจะเน้นเน้นอย่างเดียวนะครับคือเกษตรกรนะครับรากหญ้านะครับคือผมอย่างคือต้องซื้อหัวนอกคือผมบอกแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าอีกสามปีผมซื้อหัวนอกมื่อนี้ผมเดินทางมาถึงสามปีแล้วผมเลยซื้อหัวนอก เพราะว่าผมอยากให้พี่น้องได้พัฒนาสายพันธุ์เพื่ออยากให้มีพันธุกรรมที่ดีๆมาใส่กับพี่น้องนะครับก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับนะครับตอนนี้นะครับกับเบิ้งดีๆนะครับก้อนผสมนะครับอย่าไปอย่าไปหลงในเรื่องราคานะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่างัวบางตัวราคาราคาน้ำเชื้อถูกแต่ว่าพันธุกรรมเขาเยี่ยมนะครับกับนี้นะครับนะครับเพราะอะไรว่ากันนะครับ
ครับ
การขายนะครับ เป็นการตลาดการสั่งการตลาดเป็นของไผของมันนะครับ คือว่าการตลาดของผมกับไปแบบนี้ลุกแบบนี้นะครับ
ครับ
นะครับ การตลาดคนหนึ่งก็อาจจะลุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็บ่ว่ากันนะครับ แต่ก็จะไปโจมตีกันนะครับ
ครับ
หากินอาชีพกันก็ซอยๆกันไปนะครับนี่ยังก็บอกซอยเหลือกันนะครับคนอาชีพเดียวกันนะครับ คือเขาก็ผมขอฝากทุกคนแหละครับจะไปตัวพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทุกฟาร์มนะครับเจ้าของมั่งใดไข่มางสั้นนะครับว่าแม่นเซิงว่าอยู่แถวน้ำพอพันธุ์เจ้าของเกิดจากพ่อนี่แต่พุ่นออกไปเอาปู่ย่าตายายมาลงนะครับบ่บ่สมควรนะครับตัวนี้นะครับ ผมอยากจะฝากไว้ครับสำหรับฟาร์มทุกฟาร์มนะครับอย่าตั๋วพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
คือคนรากหญ้านะครับ สงสารเพิ่นนะครับ ก็จะหาเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับ มาสะสมงัวตัวละเป็นพันนะครับ
ครับ
นี่นะครับ ถ้าผู้ใดหาง่ายมันก็ง่ายไปนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
เดี๋ยวพ่อครับก่อนที่กลับจากลากันไปขออนุญาตพนักงานได้นำเชื่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับพ่อ
เบอร์โทรติดต่อนะครับ ถ้าฟาร์มโดยตรงนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ห้า ห้า สอง เก้า นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ นะครับเบอร์นี้ก็เบอร์ฟาร์มโดยตรงนะครับ
อันนี้
หรือผู้ใดที่มาตลาดนัดงัวนะครับ ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับ
ครับ
เข้าไปหาเลยครับอยู่กองหน่วยการนะครับ ผัวกับเมียที่ว่าไม่ดีๆอยู่หันละครับ เข้าไปเลยครับกองหน่วยการนะครับ
ครับ
เข้าไปเลยครับ ตรงนั้นแหละครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อครับ
อืม